กับสบายดีป้าลุงมดสุขุสุคนสุบองสุบอนเด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกทุกท่านมื้อนี้กับพ่อๆกับช่องแม่ต้าคือเก่าเด้อพี่น้องฮากสิถ่ายคลิปแต่เช้าหาเพน
อยู่ตั้งแต่อันนั้นพูด
เบิ่งเบิ่งมันใหญ่อาบน้ำให้ลูกอ่ะ อาบน้ำให้หลานอีกแล้วตอนเพลน อาบน้ำอุ่นมาไหนเนี่ย อาบน้ำอุ่นนะลูกโอ้ยโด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 ย อ้าว อ้าวอาบน้ำอุ่น
มิวเด้มิวเอ้ย
อาบน้ำอุ่นนะลูกเออ
เลยหนาเอาไปทางขางไหลเอาไปขางเดียวหนาบิดได้
อ่า อ่า
เสร็จเอาไปขู่ทาง
อ่า หัวป้อมป้อมหัวป้อมป้อม หัวป้อมป้อมดิ
ลูก ลูกบักหาน่ะนอนเชิงเพราะว่าอยู่
หัวป้อมป้อมดิก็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 
อันนี้รถนอนไปแต่ทางขางมันบิดเลยเด้ อยากได้แท้หนาบิดนะ
หัวป้อมป้อมเด้บ่ลูก
ได้หนาบิดแท้นี่
บ่อยากได้ดอก
ได้แท้หนาบิดน่ะ
อืม แล้วแล
หอนล้งแน่นี่หอนลงแน่มันปอมแน่นี่
วแล้วแล้ ว แล้วแล้วเนาะลูกบังบังหัวป้อมหัวป้อมหัวป้อม หัวป้อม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  หัวป้อมหัวป้อมแปลงเอาเด้อ อืม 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 อืมอุ้ยอยากเลยบ่นี่นะ อ้าโธ่ กินมือเลย อ้าโธ่ นั่งสิกินมือบ่อันนี้ อืม อย่าพาอย่าพาบ่อย่าพาอย่าพา เบิ่ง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 อย่าพากินมือเถอะ อย่าพากินมือเถอะอย่าพากินมือเถอะ อืม อืมเบิ่งมายายเสร็จให้ก่อน อืม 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 อุ้ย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  หยังลูกนี่
หนาว หนาวบ่
อย่ากินเฮ้ย กินนมแม่มิวได้อลูกเด้อ นั่งกินนมแม่มิวเด้อลูกเด้อ นมแม่มิวเด้อ พี่น้องเอ้ยกินนมแม่อะไรพี่น้อง นั่งก็ได้แห้งเลย เอานมให้ลูกกินแล้ว
สบายดีป่ะลุง อีน้อยหน่อย
ไข่หนูหน่อยกินนม โอ้ย อาบน้ำให้ ฮะก็อาบน้ำให้แล้วนุ่งเสื้อให้ใส่ถุงมือให้ โอ้ย กินนมแม่
ลวกผักบ่น่ะ ฮะ
ใช่ใช่
แม่น อันนั้น น้องเน็ตกำลังลวกผักกับถั่วงอกสิลวกใส่กับหมี่สิตำหมี่ตอนเพลนพี่น้อง
สวัสดีปาลุง
อ่ะ <coughs> ขึ้นมาแต่วันกะ ฮะก็ขึ้นมาหอดอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำให้หลาน อ๋อแดดเลยรอมานี่ แดดจนว่า เป็นไห้เป็นเหือดนิ่มๆ เพิ่นอย่าให้เลยได้เดียวนี่เป็นคนหูแหละ
ปุยได้เลยเขาเน็ตมันเนี่ยไข่อยู่
เอ้า อืมเขาเย็บเนาะ
เพราะว่ามันพังนะก็เลยเยื่องแหวนมีตัดนี่ออก ส่วนส่วนเขาเนี่ยเขามันยาวเลยมัน
อืม อันนี้เขาไม่ได้เย็บ
กันอยู่กำไผ่เนี่ยมันโยกแล้ว
แม่น
ไข่มันไข่เด็ก
เอ้าอันนี้เขาเจ้ากินน้ำมนต์บ่
กินน้ำมันต์แล้วขอ นั่นเด้อ
อาบแต่หน้า
เออ อืมกินน้ำมนต์ก็เขาเจ้าบ่ได้ตั้งบ่
ตั้งผู้เดียวมันแหละ
อืม
ตั้งผู้เดียว
หนูน้อยกินนมพี่น้อย
ตั้งผู้เดียวก็ขันขยันอีนี้แหละจังได้
น้องเน็ตกำลังลวก
เลยเลยก็บ่ได้
ถั่วงอกลงไป อันนี้พ่อตาก็ห้าก็ขึ้นมาพ่อแม่ตาก็สานแห่ สานแห่คือเก่าพี่น้องเพิ่นได้ยาวเลยได้ผู้แห่ อ่ะ ใกล้สิพ่อได้แล้วเนี่ย
บ่สานก็บ่มีผู้สานให้
เออ ทางไหนพี่น้อง
เมียสานก็บ่สาน
ว้ายพี่น้องตาสานบ่เป็น <laughs> ตาสานบ่เป็นนะพี่น้องสานแห่ในมอบมาที่ให้พ่อตาเอออันพ่อตาว่างที่ให้พ่อตาสานของให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ของตาแตกพี่น้อง สานของถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพ่อตาเพิ่นเป็นหลายอย่างอยู่นะพี่น้องเอ้ย อู่ให้ร้านก็เป็นมาแล้วว่าซั่น แห่ก็พอได้ดันตึก ของก็พอได้ใส่พี่น้องเอ้ยสองของตาแตก
เอ้ย
ของใส่ในครัวเฮือนเฮา
พอแล้ว
มันก็ห้าวออกให้กินมือ
อ่า
มันห่าวบนมันโดน
มาพี่น้อง
อ้าวมันก็ห้าวมันก็
มันห่าวหน่วยนมพุ่น
อืม มันก็ห้าวเนี่ยนั่นแล้ว
มันก็ห่าวอยู่ดีเดียดนมนะมันโดดบนอะไร
มันห้าวมันก็ อืม
อ่า
บริห่าว
ผักบ
เบื้องนี้
ถั่วงอก
สิถ้าหาบีจะก็
ลวกถั่วงอกจังลวกมี
ลูกลูกกินมันก็ห้าว
จังตำ
ยาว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 ออกมาแล้วนมน่ะ
มีสามห่อให้น้องนี่จัดการเรื่องลวก
ก็บ่พอมันก็ปวดขี้จิ้วออกเลยเนาะแม่เนาะอ่อน
แม่ตาสิเป็นคนตำพี่น้อง
อืม
สุดแล้วแหละ
อืม
ชื่อๆอยู่
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องบาดตำ คือเหลือเทะ
แห้งแล้ว
ข้าวละติ๊บหรือสามติ๊บเนี่ย
ข้ามละตีบสามคาบกับสามตีบมันก็ได้แห้ง
มันกระตุ้ยได้
อืม
ตุ้ยพวกเราอะมากัน
นี่กินแต่ข้าวหุงมันบ่มีแห้งกินข้าวหุงแล้วบ่จัก บ่เอากินข้าวนึ่งน้ำแหน่
นอนบ่เดี๋ยว
กินมันก็ได้ดูดเนาะเนาะ
ดูดแน่ๆนะ
ดูดอยู่ ดูดพักดูดพักนะ
อืม
มันก็เมื่อยได้มันออกบ่ได้
กินนมพี่น้องเอ้ย
มันออกโบราณมันก็เมื่อยมันอิ่ม
อืม ให้มันออกร้ายนั่นกินขางเดียวมันก็อิ่มแล้ว
อืม
พี่น้องเม่นมาว่าต้มปีกินว่าซั่น
มันบ่เบ่งนม
อืม
มันเบ่งมากันนม
อืม
มันบ่หาออกมาพอ
บ่ได้ชนลูกนอนควางไปมัน
ลงเมไปแล้วพี่น้อง ลงเมลวกเม
แต้มลูกนอนเขาไปถึงแง่เดียว
อืม
เขาบ่ได้แป้งเขาบ่ได้แป้งนะ
นะ
พอดิ
พ่อก็ใช้หน้าหวานกา
อืม
ลวกจังหน่อยเด้ออย่าลวกมันนั่นเด้อ แล้วพี่น้องเกี๊ยมแม่ตาสิไปตำบักพริกใส่ กระเทียมใส่หยังเกี๊ยมตำหมี่ก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีป่ะลุงวัดสุขุสุคนมานี่กับพ่อๆกับช่องแม่ตาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังอันนี้ สิตำมันมีใส่ถั่วงอกกับผักบุ้ง ถั่วงอกกับบาต้าคนเรือมาแต่ตลาด กับผักบุ้งก็เลยสิตำใส่กับหมี่ ส่วน ลูกกินตอนเพลนเนาะ ลงมือทำเองเลย เห็ดกินแบบนี้มันจังได้หลาย คำถามไปซื้อตั้มน้ำพระเจ้าในห้างน่ะได้บ่หลาย เอาเครื่องปรุงออกมาก่อน ปลาแดกสวรรค์ตวงตวงแซ่บๆ อ่ะอันนี้น้ำตาล
มีจักห่อไหม
สามห่อ
ว่าจะมีสามห่อ
มีสามห่อแล้วก็
ถั่วงอก
ถั่วงอก
ผัก
ผักบุ้ง มา ตรวจลงไป
ปรุงปรุง
โอ้ยปลาแดกตรงนี้สิบได้ มันเอาไว้ที่ไหน อ้าว นัวนัวเลย
เบิดแล้ว
อันนี้
ปรุงลงไป
ปลาแดกตวงอันนี้ ผสมเล็กน้อยเพราะว่ามันราคาแพงเกิน ประหยัดบ่ใส่หลาย
ราคาเท่าไหร่แม่
ปลูกหกพันปลูกน้อย
อืม
ลงไปก่อนพี่น้อง ดูรส บวงหนึ่งพอ ถ้าเบิ่งน้ำกันถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
อืม
ฝีมือแม่ตาเอง สมกับบ่ครบพี่น้องมักเล่นกับบ่มี ใส่ซัมมี่ เอาน้ำน้ำตาลได้ อ้าวโมเมนต์แป้งนัว
มื้อนี้บ่มีปลาหมึกมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีถามหาข่าวปลาหมึกแล้ว
บ่มีปลาหมึกมื้อนี้
ปลาหมึกบ่ได้ซื้อช่วงนี้อ่าเศรษฐกิจ ย่ำแย่หลาย อืมเศรษฐกิจบ่ค่อยดีช่วงนี้นะ แม่ต้ากับกระเป๋า กระเป๋าสิเป้เลย ก็เลยบ่ได้ซื้อหอดปลาหมึกสู่ลูกกินซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่มีปลาหมึกก็บ่เป็นหยังกินตำอันนี้ก็ได้
แมน กินไปนี่แหละ ซัม
ส่ำมีแหล้ว
ซัมมี่ ก็ได้ โมแม่นผ่าน อ่า
อื ม
ลงไปเลยพี่น้องลงไปแล้ว มีหยังลงเลยนี่อ้าว โอ้ย อย่างไรเถอะยุบพี่น้องเอาบาทเดียวเลย นี่ มาเด้อแม่น้องเทศเลย แม่น้องเทศเอ้ยงัดเลยเด้อทางนี้เด้อ หากันขึ้นมาตะวันกะ โอ้ย แต่ซ้ำมันดี หากันสิได้เป็น ถ่ายคลิปถ่าย นี่ให้พี่น้องดูพี่น้องส้มเนี่ยข้ามันตะวันกะพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้
อืม
จวดจวดแสบๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน เอฟซีทุกท่าน มากินน้ำเด้อ มากินน้ำบะหมี่ปลาตาเด้อ
แซ่บๆนำกันเด้อ
แล้วก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากกันกด ติดตามช่องน้องมิดเนี่ยเด้อพี่น้อง
ช่องน้องมิตรเนาะเราก็
ช่องไม่ช่องไม่
ตั้ง ช่องใหม่
ขอฝากพี่น้อง พ้องฝ่ายป้าลุงสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ อืม กดเข้าไปติดตาม หับชมหับดูเนาะ ช่องน้องมิดเด้อพี่น้อง น้องมิดกับลูกชายของแม่ตาเองพี่น้องเอ้ย พี่น้องซีมาก่อนซีมาก่อน
ชิมเบิ่งฮะ
ซีมาก่อน
เป็นจั่งใด
ไว้ปะขัด
อืมพอบ่
ขาดปลาแดกน้อยหนึ่งสิ ลงไปก่อนพี่น้อง
ลงไปอีก
อืม มาเนี่ยพอเลย
แซ่บเลยบัดนี้
แซ่บเลย สมๆหวานๆหรือว่าแซ่บ อืมมาเด้อพี่น้องพี่น้องมาเด้อหมดจอมาเลยหมดจอมาเลย มากินน้ำกันมากินน้ำกัน แม่เนี่ยแพงบ่ แกงทำไมบ่ได้เนี่ย
ปาตะ
พี่น้อง ลงไปแล้ว
อื้อหือ
อืม
ปา
จวดจวดพี่น้องจวดจวด
ตะ
เอิ้นปลาลงมากินน้ำเนมิด
มาเด้อปลาลุงเด้อ กินตำ นี่ตำ ใส่
เอิ้นสาวๆแน่
ถั่วงอกแล้วก็ ผัก
สาวๆ
สาวๆคนใดอยากกินน้ำบะหมี่ก็มาเด้อ
แซ่บๆ
แซ่บๆน้ำบะหมี่
นี่ค่ะสมมาพาควรตำเลยพี่น้อง แม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อแล้วก็ช่องน้องมิดพี่น้องช่องน้ององุ่นในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีบัดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแรงจ้า